ใช้เติมเงินหรือรายเดือนเหรอคะ ใช้รายเดือนอยู่ค่ะ
อ๋อ ใช้แพ็กเกจแบบรายเดือนอยู่ค่ะ
ใช้แบบเติมเงินค่ะ
ตอนนี้ใช้เป็นรายเดือนอยู่ครับ
อ๋อ เป็นเติมเงินครับผม
ใช้แบบรายเดือน
เติมเงินครับ ตอนนี้ใช้แบบรายเดือนครับ
มีเติมเงินด้วยค่ะ มีรายเดือนด้วย
ใช้เป็นเติมเงินค่ะ
เติมเงินค่ะ
ทุกวันนี้ผู้ใช้บริการ Data โทรศัพท์มือถือนั้นกำลังถูกโกงหรือไม่ การคิดค่าบริการนั้นตามการใช้งานจริงแค่ไหน วันนี้ Cyber City มีคำตอบครับ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายฐากร ตันทสิทธิ์ เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เปิดเผยหลังจากมีการเชิญผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้ง 5 ราย ได้แก่ AIS dtac True TOT และ Cat Telecom เพื่อถามถึงการใช้บริการข้อมูลหรือว่า Data ผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งก็ได้ข้อยืนยันจากตัวแทนทั้ง 5 รายว่า
ทั้ง 5 ค่ายนะครับ ยืนยันนะครับว่าการใช้งานเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อแพ็กเกจไปเท่าไหร่นะครับ ก็คือมีการใช้งานได้ตามจริง ตามที่ซื้อทั้งหมดไม่มีการปัดเศษ เหมือนกับที่ผ่านมาในการใช้อัตราค่าโทรศัพท์ที่ผ่านมาก็คือมีการปัดเศษที่เป็นจากวินาทีเป็นนาที แต่การใช้งานเรื่อง Data นะครับ ไม่มีการปัดเศษแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งอัตราค่าบริการในระบบของ 3G ในการใช้งานเรื่อง Data นะครับ จะต้องไม่เกิน 28 สตางค์ต่อ 1 เมกะไบต์ ผมย้ำนะครับ 28 สตางค์ต่อ 1 เมกะไบต์นะครับ ซึ่งหน่วยเล็กที่สุดของการคิดนะครับ ก็คือในส่วนของเวลานะครับ ก็คิดเป็นวินาที ในส่วนของทางด้านความจุคิดเป็นต่อ K นะครับ ซึ่งตรงนี้ในเมื่อลงไปในระดับของ K แล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีการปัดเศษแต่อย่างใด ในการใช้งานถ้าประชาชนซื้อไป3 กิกะไบต์นะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้3 กิกะไบต์จริงทั้งหมดนะครับ อย่าไม่มีการปัดเศษแต่อย่างใด
และนอกจากประเด็นซักถามเกี่ยวกับเรื่องการคิดค่าบริการ Data แล้ว การประชุมครั้งนี้นั้นก็ยังขอให้ออเปอเรเตอร์ทั้ง 5 ค่ายนั้นเลิกใช้คำว่า Unlimited เนื่องจากทำให้ประชาชนผู้ใช้งานนั้นเกิดความเข้าใจผิดว่าแพ็กเกจนั้นสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องด้วยความเร็วเท่าเดิม
อินเทอร์เน็ต unlimit ก็เข้าใจค่ะ แต่ก็ยังสับสนอยู่
อินเทอร์เน็ต unlimit อินเทอร์เน็ตไม่จำกัดทราบค่ะ
ก็ยังงงๆอยู่ค่ะ ดูไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
อ๋อ ก็รู้จักครับ
พอเข้าใจค่ะ
ก็ใช้ไม่จำกัดเพราะ unlimit
ไม่จำกัดก็คือตอนแรกคือจะมี 3G ถ้าใช้ 3G หมดแล้วก็จะเป็นแบบว่าเน็ตธรรมดา
อินเทอร์เน็ตก็จะลดลง ความเร็วก็จะลดลงอะ
มันใช้ไม่จำกัด
ยังไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ
สับสนกับคำนิดนึงที่เขาบอกว่า unlimit แต่ว่าพอครบ3จิกแล้วอะเน็ตมันก็จะ drop ลงเรื่อยๆ
ดังนั้นเพื่อกันการสับสนในประเด็นนี้จึงให้แต่ละค่ายใช้คำมาเขียนอธิบายให้ชัดเจน เพื่อให้ประชาชนเข้าใจไม่สับสน อาทิประชาชนซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต 500 เมกะไบต์อาจจะใช้คำว่าหลังจากที่ลูกค้าใช้ความเร็วสูงสุด 3G ครบ 500 เมกะไบต์และหลังจากนั้นก็จะยังสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องด้วยความเร็ว 256 หรือ 128 กิโลบิตต่อวินาทีตามที่กำหนด
ก็เข้าใจอยู่ว่าทำไมว่าต้องมีแบบจำกัดเมกจำกัดเมกเพราะว่าคนใช้ทั้งประเทศอ่ะ
มันไม่ควรที่จะ drop ความเร็วลง
อยากได้ความเร็วที่แบบคงตัวระดับหนึ่งครับ
คงจะใช้ได้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
มันก็ต้องเร็วใช่
ตอนนี้เหมือนกับแบบว่าราคามันสูงแต่ว่าอินเทอร์เน็ตมันยังใช้ได้ไม่คุ้ม
ก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะคะเพราะปกติก็ 3G ของหนูก็ช้าอยู่แล้ว